สาม ขั้นตอนเปลี่ยนเป้าหมายให้เป็นจริง ฉบับปรมาจารย์ซิกซิกล่า สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพัฒนาตัวเองที่มุ่งมั่นจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกปรมาจารย์แห่งแรงบันดาลใจ และหนึ่งในนักพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซิกซิกล่าครับ ใครที่เคยได้ยินคำพูดของเขาจะรู้ดีว่าชายคนนี้ไม่ใช่แค่พูดเรื่องบวกๆเท่านั้น แต่เขาให้ระบบให้แผนที่ที่ใช้ได้จริง ในการเปลี่ยนความฝันที่ดูเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ เราทุกคนเคยตั้งเป้าหมายครับ ตั้งใจจะลดน้ำหนัก ตั้งใจจะสร้างธุรกิจ ตั้งใจจะหาเงินล้าน แต่กี่ครั้งแล้วที่เราล้มเลิกกลางคันซิกล่าบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณไม่มีความสามารถ แต่ปัญหาอยู่ที่วิธีที่คุณตั้งเป้าหมาย และวิธีที่คุณเดินตามมันซิกล่าเรียกเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ว่า stretch goals เป้าหมายที่ท้าทายจนคุณต้องยืดตัวเองออกไปถึงขีดสุด และนี่คือ สาม ขั้นตอนจากตำนานที่กลั่นกรองมาให้คุณพร้อมใช้งานทันที เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นความจริง ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างพิมพ์เขียวปฏิบัติการที่ชัดเจนและละเอียดที่สุด เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยครับ การวางแผน คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ครับ พวกเขามองแค่ยอดเขา เช่น ฉันต้องหาเงินให้ได้ สิบ ล้านบาท แต่มองข้ามเส้นทางเดินที่ต้องปีนป่ายไปถึง ซิกล่าสอนเราว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต้องการพิมพ์เขียวปฏิบัติการที่ละเอียดและชัดเจน จนคุณแทบจะมองเห็นขั้นตอนต่อไปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ หนึ่ง. เปลี่ยนภาพความฝันให้เป็นเป้าหมาย SMART ที่แท้จริง ซิกล่าย้ำเสมอว่า a goal properly set is halfway reached. การตั้งเป้าหมายที่ดีคือความสำเร็จไปแล้วครึ่งทางครับ คุณต้องแตกเป้าหมายฉันอยากรวยออกมาเป็น specific ทำอะไร เช่น สร้างยอดขายสินค้า A จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น measurable วัดผลได้ไหม ยอดขายต้องมีตัวเลข achievable ทำได้จริงไหม ท้าทายได้แต่ไม่ใช่เพ้อฝัน relevant เกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์ใหญ่ของคุณไหม ทำแล้วชีวิตคุณดีขึ้นจริงไหม time bound มีกำหนดเวลาไหม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ การย้อนรอยจากเป้าหมายครับ นี่คือหัวใจของการสร้างพิมพ์เขียว เมื่อคุณมีเป้าหมายสุดท้ายที่ชัดเจนแล้ว ให้คุณทำสิ่งที่เรียกว่าการย้อนรอย เป้าหมายใหญ่ ขายสินค้า หนึ่งพัน ชิ้น เป้าหมายรอง พัฒนาสินค้าให้สมบูรณ์และเริ่มการตลาด เป้าหมายรายไตรมาส สร้างช่องทางการขายออนไลน์ และสร้างคอนเทนต์ ห้าสิบ ชิ้น เป้าหมายรายเดือน เรียนรู้ทักษะที่จำเป็น เช่น การตัดต่อหรือการยิงโฆษณา เป้าหมายรายสัปดาห์หรือรายวัน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้ฉันต้องทำอะไร เช่น วันนี้ฉันต้องเขียนสคริปต์วิดีโอ หนึ่ง ชิ้น และติดต่อซัพพลายเออร์ หนึ่ง เจ้า จำไว้นะครับ พิมพ์เขียวนี้ไม่ใช่แค่รายการที่ต้องทำ แต่คือแผนที่สู่ความมั่นใจ เพราะทุกครั้งที่คุณทำตามขั้นตอนเล็กๆ ได้ คุณได้สร้างหลักฐานให้สมองเห็นว่า ฉันทำได้จริง ขั้นตอนที่ สอง เพิ่มพลังด้วยการเชื้อเพลิงความมั่นใจในตนเองซิกล่าบอกว่าสิ่งเดียวที่ขัดขวางไม่ให้คนส่วนใหญ่ไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือขีดจำกัดที่คุณตั้งไว้ในหัวของคุณเอง หรือที่เรียกว่าภาพลักษณ์ของตนเอง ต่อให้คุณมีแผนที่ที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก หรือฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จนั้น แผนที่นั้นก็จะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ การเปลี่ยนคำพูดภายในครับ คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองสำคัญที่สุด คุณต้องทำลายคำพูดเชิงลบที่ฝังอยู่ในหัว ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันทำพลาดอีกแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นนี่คือบทเรียนที่มีค่าที่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นในครั้งต่อไป คำพูดทรงพลังให้ใช้การยืนยันเชิงบวก หรือ affirmations ที่ผูกติดกับเป้าหมายของคุณ เช่น ฉันคือคนที่คู่ควรกับความมั่งคั่งนี้ และฉันมีวินัยพอที่จะไปให้ถึง พูดซ้ำๆจนมันกลายเป็นความเชื่อหลักของคุณ การแสวงหาความรู้คือการลงทุนเพื่อความมั่นใจ วิธีเดียวที่จะทำลายความสงสัยในความสามารถของคุณคือ การมีความสามารถจริง ๆ คุณจะรู้สึกมั่นใจได้อย่างไรว่า คุณจะทำยอดขายได้ สิบ ล้านบาท ถ้าคุณไม่เคยศึกษาเรื่องการตลาดเลย ซิกล่าสอนให้คุณลงทุนในตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง อ่าน อ่านหนังสือ บทความ กรณีศึกษา เรียน เข้าคอร์ส หา mentor ฝึกฝน ลงมือทำซ้ำๆจนทักษะนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากคำเยินยอ แต่มาจากหลักฐานของความสามารถที่เกิดจากการเตรียมตัวอย่างหนักและสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ สาม รักษาทัศนคติเชิงบวกให้เหมือนกับออกซิเจน มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ในเส้นทางสู่เป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ คุณจะเจอความล้มเหลวแน่นอน ซิกล่าเองก็ล้มมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือทัศนคติ ซิกล่ากล่าวไว้ว่า your attitude not your aptitude will determine your altitude ทัศนคติของคุณต่างหากที่จะกำหนดความสูงที่คุณจะไปถึง ไม่ใช่พรสวรรค์ของคุณ หนึ่ง. มองความล้มเหลวในฐานะข้อมูลป้อนกลับ เมื่อคุณล้มเหลว อย่ามองว่านั่นคือจุดสิ้นสุด แต่ให้มองว่านั่นคือข้อมูลอันล้ำค่าที่จักรวาลส่งมาบอกคุณว่า วิธีการนี้ใช้ไม่ได้ ลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ การตั้งคำถามที่ทรงพลัง แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนี้ได้บ้าง หรือฉันต้องปรับแผนปฏิบัติการในขั้นตอนไหน การสร้างสภาพแวดล้อมแห่งชัยชนะ คุณจะรักษาทัศนคติเชิงบวกไว้ไม่ได้เลย ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นพิษ หรือสภาพแวดล้อมที่ฉุดรั้งคุณไว้ ซิกล่าเน้นว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาฟังด้วยมากที่สุด เลือกคนที่คุณคบ หาเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมายคล้ายๆกัน มีทัศนคติบวก และพร้อมจะผลักดันคุณ ควบคุมสื่อที่คุณเสพ หยุดเสพข่าวลบ หยุดดูสิ่งที่บั่นทอนกำลังใจ แล้วหันมาเติมเชื้อเพลิงให้สมองด้วยเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ ความรู้และแนวคิดเชิงบวก ใช้พลังแห่งการงานเพื่อขับเคลื่อน นี่คือจุดที่ลึกซึ้งที่สุดในปรัชญาของซิกล่าครับ เขาย้ำเสมอว่า you can get everything in life you want if you will just help enough other people get what they want. คุณจะได้รับทุกสิ่งที่ต้องการในชีวิต หากคุณช่วยให้คนอื่นได้รับในสิ่งที่พวกเขาต้องการมากพอ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ให้ผูกมันอีกเข้ากับการช่วยเหลือผู้อื่น มันจะให้ความหมายที่ลึกซึ้งกว่าตัวเลขในบัญชี เมื่อเป้าหมายของคุณมีความหมายต่อคนอื่น พลังใจของคุณจะไม่มีวันหมด และทัศนคติเชิงบวกของคุณจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งการให้ จำไว้นะครับ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แค่มันยังไม่มีพิมพ์เขียวปฏิบัติการที่ชัดเจนพอ สร้างพิมพ์เขียวปฏิบัติการ ย้อนรอยจากเป้าหมายใหญ่สู่ขั้นตอนรายวัน เพิ่มเชื้อเพลิงความมั่นใจ เปลี่ยนคำพูดภายในและลงทุนในความสามารถของตนเอง รักษาทัศนคติเชิงบวก เรียนรู้จากความล้มเหลว และผูกเป้าหมายของคุณเข้ากับการช่วยเหลือผู้อื่น ผมเชื่อในศักยภาพของคุณอย่างหมดใจ ถึงเวลาแล้วครับที่จะหยุดมองความฝันที่อยู่ไกลๆ แล้วเริ่มลงมือทำตามพิมพ์เขียวที่อยู่ตรงหน้าคุณ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณในทุกสัปดาห์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันที่ยอดเยี่ยมครับ